<coughs> ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วนะครับมืดแล้วนะครับภาพอาจจะไม่สวยนะครับต้องขออภัยจริงๆก็คือว่าวันนี้ก็จะมาย่างหมูกันกินครับก็คือ มี หมูธรรมดานะครับตรงนี้นะ เนื้อหมูแล้วก็หมู3ชั้น2ชิ้นนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็คือว่าวันเนี้ย รถแม่งติดเกินไปครับติดมากอ่ะผมจนขี้เกียจวิ่งต่อ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าพวกผมจะทำอะไรบ้างนะครับก็ซื้อมาแล้วนะครับมะนาวก็คือการตำเองกับน้ำจิ้ม จิ้มแจ่วทั่วไปนะครับที่เอาไว้กินกับหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยว น่าจะพร้อมแล้วแหละ แต่ว่ารอตากล้องก่อนนะครับผมอาจจะมืดไปหน่อยเนาะก็ไม่เป็นไรเนี่ยของผมเนี่ยตำนี้นะครับก็ ต้องเอาผ้ามารองนะครับถ้าไม่เอาผ้ามารองเนี่ยผมบอกตามตรงนะมันจะมีดังตึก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 แต่ว่ามันก็ยังมีเสียงบ้างนะถ้าเขานอนอยู่แล้ว เอาหูแนบพื้นนะมันก็ยังมีเสียงตึกตึกตึกบ้างแต่ว่ามันจะช่วยลดลงไปเยอะเลยนะอย่างแรกนะครับผมตำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะจุดไฟแล้วด้วย ก็หมู2ชิ้นใช่ไหมซอสบาร์บีคิวเพื่อนมันก็เอามาแล้วมันกำลังไปซื้อ น้ำนะครับแล้วก็น้ำแข็งเนาะ ก็เป็นซอส หมักนุ่มนะซอสหมูย่างเกาหลี เคยถ่ายไปยัง แต่นี่มันของเหลือจากคราวที่แล้วที่พวกผมกินกันนะครับก็เลยวันนี้จะลอง1ชิ้นก็คือ หมักซอสเกาหลีนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็น กระเทียมธรรมดานะอาจจะไม่ค่อยมีใครทำหรือไม่มีใครทำแต่ว่าผมชอบนะกระเทียมนิดๆเกิดช่วงเวลาหมักอะครับแล้วตอนไปย่างอะมันจะหล่นหรือมันจะอะไรก็แล้วแต่นะเราก็ใส่เป็นพิธีไปแล้วอะเข้าใจไหมครับผมก็คือหมักเฉยๆอะไม่ได้ คาดหวังว่ากระเทียมมันจะอยู่อะไรเงี้ยนะครับผม ไม่รู้ เป็นกันไหมนะ <laughs> โอเค ใส่ไปเลยครับตรงนี้มันก็ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะเพราะว่ามันน่าจะเข้มข้นอยู่แล้วแล้วก็เส้นเดียวด้วย น่าจะเหลือไว้ทำคราวหน้านะครับผม หมักแค่20นาทีนะครับ นี่ <laughs> ไม่เลอะมือด้วย โอเคน่าจะได้ละ โอเคครับต่อมาก็ ตัวเกาหลีเราหมักไปแล้วใช่ไหมต่อมาก็คือธรรมดาก็ง่ายๆอ่ะใส่ไปเลยเนี่ยกระเทียมเนี่ย เกือบหกนี่นะครับแล้วก็ซอสหอยนางรม ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ปึ๊บ และที่นี้จะใส่ผงชูรสหรือว่ารสดีก็ได้นะ แล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบเลยผมใส่รสดีแล้วกัน โอเค นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากหวานนิดนึงก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้หรือว่าจะใส่อะไรก็ได้ใส่ไปเถอะครับคิดว่ามันอร่อยก็ใส่ไปแต่ผมไม่ใส่แล้วกันนะน้ำตาลอะ น่าจะหมดแล้วครับ น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่ครับนะเดี๋ยวเรารอหมักประมาณ20นาทีนะเดี๋ยวเราไปเริ่มย่างกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เตาก็อยู่นี่แหละครับ แล้วก็ ผมจะมาวางใกล้ๆประตูนะครับเพราะว่าผมอยู่ใกล้ประตูเพราะว่า ข้างนอกมันก็ ชอบนั่งใกล้ประตูเพราะมันมีพัดลม <laughs> มันมีพัดลมเนาะเราก็จะมาลากใกล้ๆประตูอาจจะดูกังๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆคือย่างกินตามสบายเราเนี่ยแหละนะครับผม เราก็มาลอง ชิ้นเล็กๆก่อนละกันนะครับผม ตะแกรงใหญ่ไปปะเนี่ย หมูดิ้นหมูดิ้น โอ้ จบ
านว่าแบบ
น่าประมาณนั้นแหละเฮ้ยกลิ่นหอมแล้วนะกลิ่นเริ่มหอมแล้วเป็นไงได้กลิ่นหอมป่ะลองมาดูดิ
ได้อะไรลมพัดออกไปเนี่ย
ก็มาดินี่เห็นว่ามันได้กลิ่นกระเทียมเนี่ย
ไหน
เร็วเร็วเร็วเนี่ยฮะ ได้ปะได้กลิ่นปะเดี๋ยวกูคิดไปเอง ได้กลิ่นกระเทียมด้วยนะ
ได้อ่อนๆอ่ะแต่ส่วนมากได้กลิ่นถ่านมากกว่า
อ๋อได้กลิ่นถ่าน นี่ไงเห็นไหม นี่
นานไงไม่แล้ว
แล้วอย่าไปสนใจดิกระเทียมพวกนี้อย่าไปสนใจแล้วก็กวาดทิ้งกวาดทิ้ง
อ๋อ อ๋อ
ก็แค่บอกเฉยๆจะไม่มีใครทำหรอกใส่กระเทียมอ่ะกูบอกตามตรงแต่กูอยากใส่อ่ะ แล้วก็ตัวนี้เนื้อชิ้นใหญ่เนาะ
คือเอากลิ่นว่างั้น
ไม่รู้สิ
แล้วผักชีให้กูเอามาทำอะไรอ่ะ
ก็ทำน้ำจิ้มไงน้ำจิ้มเราก็มีซอสตัวนี้อยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม
เผื่อกินแบบคือน้ำจิ้มธรรมดาใส่พริกใส่กระเทียมนิดหน่อยหรือว่าไม่ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ มะนาวอะไรเงี้ยมะนาวกูก็ซื้อมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
5 ลูก 20เนี่ยเห็นป่ะ
สูตรเหมือนแม่กูทำอะนะ
อย่างนั้นแหละไม่ใช่สูตรแม่มึงหรอกสูตรใครเขาก็รู้
สูตรมึงเอง
ใครเขาก็รู้อะไร
เย็ดแค่
ตอนนี้เราก็ยังย่างอยู่นะครับก็ตอนนี้นะย่างอยู่เราก็มาใส่เนี่ยก็มีพริกอะไรใช่ไหมก็ง่ายๆเลยมะนาว บ้านๆเลยครับบ้านๆเลย เอ้ยมันไหม้ว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ละ
ไม่ละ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  วางไว้นี่ก่อนวางไว้นี่ก่อน แต่ว่ามันก็ไม่ไหม้เนาะตาม นั่นแหละตามปกติแหละโอเคปึ๊บ ก็ แรกๆเลยครับผงชูรส ใส่ไปเลยอุ๊ยเชี่ย
เฮ้ยโอ้โห
มือลื่นมือลื่น
เอาออกเลย
เนี่ยแหละกำลังดี
ไม่เอาเอาออกไอ้เหี้ยมันเกินไป
มึงก็ไม่ต้องกินดิ
เอาไอ้เหี้ยกูมากินกับมึงบอกกูไม่ต้องกิน มึงบ้าเปล่า เอาออกอีกเอาออกอีก
โธ่กินผงชูรสทุกวันนะโธ่ โอเคมา แล้วก็น้ำปลา เนี่ยเขาบีบกันอย่างนี้เลยนะปึ๊บ พอแล้วก็ตามด้วยมะนาว ที่จริงมันแค่นี้มันก็ได้แล้วนะก็รู้แค่รสชาติเผ็ดกับเปรี้ยวเฉยๆ เนี่ยน้ำมันซีฟู้ดบ้านๆก็อย่างนี้ได้เหมือนกันนะ เนี่ยเขาใส่แค่นี้เองอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ซีฟู้ดไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ใช่ไงแต่ก็กินได้ทุกเมนูอ่ะแค่นี้ก็เหมือนกับ พริกน้ำปลาที่ร้าน อาหารตามสั่งทำให้เราก็มีแค่นี้ไง ใช่ปะ แล้วก็แตะดู
เค็ม
ผ่าน เค็มผ่านละ
ยังไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
ไม่เปรี้ยวเลยป่ะ อันนี้
อ๋อใส่อีกลูกหนึ่ง
ใส่ลง ไม่เปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ เดี๋ยวต้องทำเราต้องทิ้งเลยครับเดี๋ยวเราจะขี้เกียจเก็บ น่าจะมีแค่นั้นแหละตัวนี้ก็เป็นชิ้นเล็กๆนะครับที่เราได้มานะครับผม ลองดูดิน้ำจิ้มพอได้ปะ อาจจะมีไม่ไหม้บ้างนะครับ มันก็สุกแล้วนะสุกแล้วก็เป็น เนื้อย่างธรรมดาก็บอกนะ เนื้อย่างธรรมดาเพราะว่า แต่ก็อร่อยอะเนื้อย่างธรรมดาก็อร่อยอะอ่ะเดี๋ยวรอให้ตากล้องชิมหน่อยนะ อ่ะ โอเคเดี๋ยว ลองชิมดูสิ ว่าไง อันนี้ย่างธรรมดานะ
อันไหนวะเนี่ยสุกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ อืมแต่ไม่
ก็ไฟมันแรงอะทำยังไงได้
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
โอเค ก็กินไปพลางๆก่อนรอ จุดเด่นของเราก็คือ3ชั้นนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นซอสเกาหลีนะเรามาย่างกันก็ตัวนี้
ไม่ชูหน่อยอะชู
นี่ไง
ไม่
นี่
ชูซอสอ่ะ
ชูซอสอะชูไปแล้วอธิบายเข้าไปแล้วตอนมึงไม่อยู่อะ
เออ
ตอนนี้ก็เนี่ยผมกินอย่างนี้เลย เห็นปะนี่ผมก็ใส่เพิ่มกระเทียมเข้าไปนะครับนะแล้วก็มีอะไรนะ ผักชี ด้วย
ช้าๆหน่อยดิ
ใช่หิวอ่ะขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ อร่อยอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวขอย่างแป๊บนึงนะ ตอนนี้ก็เป็นหมู3ชั้นนะครับ ก็คือแต่ว่าอาจจะดูไม่น่ากินเท่าไหร่นะครับเพราะไฟมันแรงจริงๆเพราะว่าขี้เถ้าเราไม่มีนะก็ต้องทำใจก็รอให้มันมอดๆหน่อยนะครับเราก็จะได้ย่างง่ายขึ้นนะครับก็หั่นอีกสักชิ้นแล้วกันเนาะ เราจะได้มา รีวิวกันดีกว่านะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับก็ตรงนี้ นะครับผมก็ ซอสเกาหลีใช่ไหมนี่นะมันก็พอใช้ได้นะ นี่แล้วก็
ไม่จิ้มเลยอาจจะได้รู้ถึงรสเหรอ
ลองดูก่อนตอนนี้ ไม่มีซอสเกาหลีอะไรเลย
หมักแป๊บเดียวเปล่า
ก็หมัก20 นาทีแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกรสชาติอะแต่ว่าถ้ามันย่างธรรมดาก็คือเหมือนย่างธรรมดาเลยไม่ได้หมักอะไรเลยนะ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มหน่อย
ช้า
อร่อยขึ้นครับ ได้กลิ่น น้ำปลากับผงชูรสแล้วก็พริกนะครับผมไม่ได้กลิ่นเนื้ออะไรเลยครับ
ๆของ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยที่พูดมา
ไปดู อ่ะลองชิมดูมา
เอาวางวาง
อึ๊บ มาเอาสัก2 ชิ้น2 ชิ้น2 ชิ้น
เอาแบบไอ้นี่ก่อนใช่ไหม
ธรรมดาก่อนให้มันรู้รสก่อน
ไม่อ่ะ
โหไม่นิดๆหน่อยๆช้าๆดิ เป็นไงได้กินซอสไหม
ได้อยู่
ได้อยู่วะ
อืม
หรือว่ากูลิ้นจระเข้วะ
ได้แบบอ่อนๆอ่ะอ่อนมากๆเลย
ก็คือบอกไปเลยดีกว่าว่าไม่ได้กลิ่นจบแค่นั้นแหละ
มันได้อยู่รู้สึกอยู่
เป็นไง ได้เลยน้ำจิ้มเฉยๆโอเค
เค็ม
อ่ะน่าจะมีแค่นี้แหละเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมก็ขอย่าง ที่เหลือแล้วกันนะครับผมกินกันไปเรื่อยๆเพราะว่าผมก็หิวข้าวแล้วนะครับถ่วงเวลามันเรื่อยหมดไป 3-4 ก้อนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นตัวหมักสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นหมักธรรมดานะครับ ก็ใส่แค่ รสดีนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมแล้วก็กระเทียม แล้วก็มาดูนะครับกระเทียมที่ผมใส่ไปนะเนี่ยมาดู เนี่ยนะมันไม่มีอะไรเห็นไหมครับมันร่วงไปหมดอยู่แล้วครับนะใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วแหละมาเดี๋ยวเรามาหั่นกันนะครับผม ก็ ต้องขอบอกจริงๆโหนี่ครับเนี่ยหลังจากที่เราย่างมาเยอะๆแล้วใช่ไหมตอนนี้มันเริ่มจะมอดแล้วเนี่ยเห็นปะมันจะ เนื้อมันจะดีมากเลยครับมันจะไม่ไหม้มากอ่ะเข้าใจไหมฮะ
เรียบร้อย
กลิ่นหมดแหละโอ้โหหล่นแค่นี้เดียวเองเอาอ่ะนี่ นะ
หาเรียนก็พอแล้วชิมก่อน
โอเคแป๊บนึงดิ
อีนี่ไง
อ๋อเมื่อยเหรอโอเค
เออ
มา ก็เดี๋ยวตักให้ตากล้องไว้ก่อนสัก2 ชิ้น อุ้ยร่วง
อันนั้นมึงกินเลย
2 ชิ้น มา ผมก็2 ชิ้นนะ ก็เริ่มจากธรรมดาก่อนนะครับ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยอร่อยกว่า ที่กินซอสนะ เพราะว่าผมไม่รู้สึกไงแต่เนี้ยผมยังรู้สึกได้กลิ่น รสดีนะครับ ได้กลิ่นกระเทียมนิดๆอะไรเงี้ยเข้าใจไหมฮะถือว่าดีมาก มาจิ้มนี่นะ น้ำก็เริ่มหมดแล้ว เรากินกับน้ำจิ้มแม่งตัดรสชาติหมดเลยอะได้แต่กลิ่นน้ำจิ้มอะ มา ไม่นึกว่าหมูจะไหม้
ไม่แล้วล่ะขูดออกหน่อยดิ
ไอ้นี่อย่าไปถ่ายเขาเห็นดิโอโถ เอาที่มันถ่ายดีๆเนี่ยเห็นไหมมันมอดแล้วน่ะไอ้นี่ชิ้นสุดท้ายนะ มา โอเคมาลองชิมดู ว่าไงอันไหนอร่อยกว่ากัน
เอาแบบนี้ก่อนใช่ไหม
ไงมันต่างกันไหม
ต่างอยู่
อันไหนอร่อยกว่า
กูชอบซอสเกาหลีมากกว่า
ซอสเกาหลีอืม เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยที่เราทำเนี่ย
เอากินน้ำจิ้มมุกเค็มเลย
<laughs> แต่ว่าน้ำจิ้มที่เราทำเนี่ยมันได้ทั้งหมดเลยนะที่เขาทำกันนอกบ้านนอกเนี่ย ก็คือได้กินทะเลก็ใช้ได้นะแล้วก็โอ้โหหมูก็ใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่างอะเกือบทุกเมนูเลยอะ
ชอบซอสเกาหลีมากกว่า
อ๋อ
มันดูมีอะไรกว่า
โอเคครับผมก็น่าจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวมันยังไม่โฟกัส
อ่ะโฟกัสดัง ก็น่าจะหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ซอสเกาหลีกับธรรมดาเนาะก็ตากล้องเพื่อนผมก็เอาซอสเกาหลีผมก็ธรรมดานะครับวันนี้ก็ให้คะแนนไป5คะแนนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรยากอะยกเว้นตอนเราย่างเลยแหละ
คะแนนเต็มเท่าไหร่
คะแนนเต็ม5ไง เขาจะเรียกมัน2เต็ม5แต่นี่คือมันแค่ย่างหมูอะครับแล้วก็ใส่น้ำจิ้มแล้วใส่ซอสอะไรหมักอะไรเงี้ยมันไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ว่ามันจะไหม้ไม่ไหม้แค่นั้นเองนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับคราวหน้าละกันเนาะเราก็จะไม่เป็นแบบคลิปที่เริ่มต้นแล้วที่มันเซ็ตอะไรเงี้ยเราอยากจะทำแบบเนี้ยแบบย่างกินกันเฉยๆแบบว่ารู้สึกว่าอยากอะไรเงี้ยใช่ป่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ